กราบสวัสดี FC และท่านผู้ชม และผู้ติดตาม 4,800 ท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ช่วง 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เรามา เก็บแมงมันกันนะครับ ก็เป็นแมงมันดำและแมงมันเหลืองนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 1,000 บาทนะครับ นี่ครับผม นี่ครับแมงมันดำนะครับผม ตอนนี้ผมใช้ไฟ นะครับล่อให้มันมาลงอยู่ ตรงอ่างน้ำนะครับ นี่ครับผม เพิ่งเริ่มออกมากันเลยนะครับ ก็มาเดินหา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เราจะจำหมายไว้ มาครับ เดี๋ยวผมให้พาชม จุดที่ผมหมายไว้นะครับ นี่ครับผม เป็นจุดที่เราหมายไว้นะครับ จุดที่หมายไว้ครับ จะเห็นแม่ แมงมัน พาลูกออกรูนะครับ จะมีรูเล็กๆนะครับผม นี่ครับ กำลังออกกันเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วจะมีอีก ตรงนี้อีกรูนึงที่เรา หมายไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะครับ นี่ครับ กำลังพาลูกออก จากรูแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ สวยงามครับผม โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูและตามเก็บกันครับว่าคืนนี้เราจะได้กี่กิโลนะครับผม มาดูกระมังแรก ที่เรา ใส่ไว้นะครับนี่ครับเต็มแล้วครับ นี่ครับ ไปดูฝั่งตรงนู้นบ้าง หมายไว้หมายไว้นี่ไง ออกไหม
แล้ว นี่ไง
เก็บไปไกลอ่ะโอ้ นี่ครับ กำลังออกเลยครับ ออกจากรูมาเลย ต้องเก็บไกลๆหน่อยนะครับถ้าเก็บใกล้ๆนี่เดี๋ยวแม่มันพาเข้ารูนะครับเดี๋ยวไม่ออกครับ หลังนี้หลังใหญ่นะครับ
เอาคนนี้นี่เวลาเอา
กำลังออกเลยนี่ครับ
มันนี้น่ะ
นี่ครับ
นี่จะนี่น่ะ
มีสามหลุมนะครับที่ออกตรงนี้ครับเป็นรังใหญ่ สามรังรังใหญ่ แม่มันกัดเจ็บนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะออกมาเยอะหน่อย ไป อุ้ย หลุมปุ่นบ่ออกวันหลุม ใหญ่มาออกสามหลุมนี่แตน
สี่
แน่ตะได้
หุ่น
ปุ่นสอง นี่หมายเดิมเลย
มันเหลือง
หลุมเดิมเลย
เห็นแล้วกัน
ฮะนี่หลุม
มันเหลืองนะ
มันเหลืองนี่นะ ได้เยอะได้เยอะ เนี่ยหลุมนี้ก็ออกกันเยอะ ได้กันเยอะ
ก็มาได้เลยนะ
ของลำเมืองเหนือครับ ของแซ่บ นี่ครับทยอยออกกัน ไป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  ไปไปไป
เป็นนี้เราจะบิน
เริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มแล้วครับ ออกกันมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ออกกันมาเรื่อยๆมาเยอะๆครับ
บินออกแล้วบินกลับอีก
ไป
มันจะแค่เป็นโม
นี้กำลังได้ ตรงนี้ได้ไหนดูเลย ฉันปิด โอ้
เยอะอยู่
ตรงนี้ก็กำลังออก ตรงนี้ก็ ตรงนี้จะเยอะหน่อย นี่ ตรงนี้น่าจะโพรงใหญ่นะ ดูแล้วโพรงใหญ่ นี่ครับ โพรงใหญ่โพรงใหญ่
มันขึ้นไปไหน
เข้าใกล้ไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมพาชมหลายๆที่นะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชาวบ้านเขาเก็บ เจ้าตัวแมงมันกันเยอะไหมนะครับผม เราจะหยุดบริเวณตรงนี้ไว้ก่อนนะครับไป ได้ก็ครับ <laughs> มาดำกัน
ดำดำ
มันกำลังเริ่มออกเนาะ
อันเหลียงมันตะเปื้อ
พูดนะพูดนะพูดหลายนะพูดนะ พูดหลายอยู่ ย่าอย่างกัน
แมงมันเจ้า
ได้ก็ครับ
เจ้า
ประชุมแมงมันเนาะ
อืม
<laughs> แคบกับมาใส่
แค่ก็บ่ใช่
<laughs>
มันล็อกแล้วให้สวย
บอกแล้วมันจะไปอยู่ไหนวะเนาะ
ล็อกแล้ว มัน
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไปอยู่ไหนวะ
เออโอ้
แต่เวียนนั่งเนี่ยมองเดียว
ได้ตามน้ำพริกอยู่เนาะโอ้
อืม
ตามน้ำพริกอยู่นี่นะ
โอ้
เนาะ
โอ้อึงโอ
อึงกับอ๋อ
้แผลซองหนูพุ่นนะ
อึงกับอ๋ออึงที่กัน
แผลเอาซองพุ่นนะ มัน มีมันเข้าถมบ่เจ็บเมื่อหัน
มาเต็มเลย
เปิง
แต่ว่าผมก็มาเอานี่ว่ะ ไป
ตีเจอ
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมไป สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้ฝนตก เล็กน้อยนะครับ เราไปดูแมงมันที่เราเก็บไว้นะครับ นะครับ นะครับ ส่วนของใจ นะครับเดี๋ยวไปแยกชั่งให้ดูนะครับ ไป ก็มาทำการแยก ตัวแมงมันดำนะครับ กับแมงเม่าออกจากกันนะครับ นะครับก็ได้มาแล้วนะครับเจ้าตัวแมงมันดำนะครับคัดแยกออกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งให้ดูกันครับไป ปึ๊บ7 ขีดครับผม นะครับ7 ขีด ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ7 ขีดก็700 บาทครับวันนี้ โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดถูกใจก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม จะหาอะไรแปลกๆมาให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ